น้ำเงินแดงดูเด่นเป็นสง่า เทิดบูชาสถาบันไม่หวั่นไหว ไฟเรียนรู้สามัคคีมีวินัย
สวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่กำลังรับชมวิดีโออยู่ในขณะนี้ วันนี้ก็มาเจอคุณครูหรีมหรือคุณครูสุริยะสุริยันยงค์ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 สำหรับวันนี้คลิปวิดีโอก็ได้เดินทางมาถึงคลิปวิดีโอที่ 6 แล้วนะครับ ก็ครูมีเรื่องที่จะพูดนะครับก็คือเรื่องการแพร่ระบาด ของโรคโควิด -19 นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย โคโรนาไวรัสหรือโควิด -19 เนี่ย ได้ระบาดนะครับในชุมชนของนักเรียนก็ขอให้นักเรียนเนี่ย ป้องกันตนเองเป็น2เท่านะครับไม่จำเป็นก็ไม่ออกไปไหนนะครับสวมใส่แมสป้องกันอยู่ตลอดเวลานะครับ ใช้เจลล้างมือแอลกอฮอล์ปฏิบัติตาม คำสั่งของกระทรวงสาธารณสุขนะครับอย่างใกล้ชิด และขอให้นักเรียนเนี่ยติดตามข่าวสารนะครับ ของบ้านเมืองตลอดจนข่าวสารของโรงเรียนนะครับโดย จะอยู่ในที่ไลน์กลุ่มนะครับของห้องนะครับ ก่อนที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็ขอให้นักเรียนเนี่ยเตรียมอุปกรณ์ขึ้นมาเหมือนเดิม 1 หนังสือเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้เราจะเรียนกันในหน้าที่ 54 นะครับ 2 ก็คือสมุด 3 ปากกานะครับ วันนี้เราจะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่2นะครับแรงโน้มถ่วงและตัวกลางของแสง เราจะเรียนบทที่1นะครับเรื่องแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ นักเรียนเคยได้ยินหรือไม่นะครับคำว่าแรงโน้มถ่วงของโลก หรือนักเรียนอาจจะเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมวัตถุ บนโลกเนี่ยทำไมมันไม่ได้ลอยนะครับขึ้นออกนอกอวกาศนะครับทำไมวัตถุเนี่ยมีน้ำหนักนะครับ สำหรับวันนี้เราก็จะไปทำความรู้จักนะครับเรื่องแรงโน้มถ่วงของโลกให้มากขึ้นนะครับไปรับชมวิดีโอกันเลยครับ
เราเคยสงสัยกันไหมว่า ทำไมทุกสิ่งทุกอย่างจึงต้องตกลงสู่พื้นโลก ที่เป็นแบบนี้เพราะโลกเรามีแรงโน้มถ่วงนั่นเอง แล้วแรงโน้มถ่วงมันคืออะไรกันล่ะ แรงโน้มถ่วงของโลกคือ แรงที่โลกกระทำต่อมวลของวัตถุทุกชนิดบนโลก และวัตถุที่อยู่ใกล้โลก โดยจะดึงดูดวัตถุเข้าสู่จุดศูนย์กลางของโลก ทำให้วัตถุต่างๆมีน้ำหนัก และตกลงสู่พื้นโลกเสมอ คนเราและวัตถุต่างๆบนโลกจึงสามารถอยู่บนพื้นโลกได้โดยไม่ล่องลอยขึ้นไปในอากาศ แรงโน้มถ่วงของโลกหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแรงดึงดูดของโลก ซึ่งจะเป็นแรงที่โลกดึงดูดดาวเทียม หรือโลกดึงดูดดวงจันทร์ โดยที่วัตถุนั้นไม่ได้สัมผัสกับผิวโลก แรงโน้มถ่วงของโลกจึงจัดเป็นแรงแบบไม่สัมผัส
เซอร์ไอแซค นิวตัน นักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษ คือผู้ค้นพบทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของโลก ซึ่งค้นพบโดยบังเอิญจากการสังเกตผลแอปเปิลที่หลุดจากต้นแล้วร่วงลงพื้น นิวตันเกิดความสงสัยและได้ศึกษาจนได้ข้อสรุปว่า วัตถุทุกอย่างจะออกแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน เหมือนกับแรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อวัตถุทุกอย่างในโลก
แล้วแรงโน้มถ่วงของโลกมีประโยชน์อย่างไร แรงโน้มถ่วงของโลกมีประโยชน์ดังต่อไปนี้ ทำให้สิ่งของต่างๆไม่ลอยไปมาในอากาศ ทำให้เรายืนอยู่บนโลกได้โดยไม่ลอยไปมา ทำให้น้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ ทำให้น้ำฝนตกลงสู่พื้นโลก
เราทราบประโยชน์ของแรงโน้มถ่วงไปแล้ว มาดูข้อจำกัดของแรงโน้มถ่วงกันบ้าง ข้อจำกัดแรก การทำกิจกรรมบางอย่างที่สวนทางกับแรงโน้มถ่วงของโลกจะรู้สึกเหนื่อยและทำได้ลำบาก เช่นเดินขึ้นบันได ปั่นจักรยานขึ้นเขาเป็นต้น ข้อจำกัดประการต่อไปคือ เมื่อทำสิ่งของบางอย่างตกลงสู่พื้นจะทำให้ชำรุดเสียหาย ทำให้ไม่สามารถกระโดดให้สูงมากๆได้และทำให้ยกสิ่งของที่มีน้ำหนักมากๆไม่ได้
น้องๆว่าเรามีน้ำหนักเท่ากันหรือไม่นะ เมื่อเรายืนอยู่บนโลกและบนดวงจันทร์ ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจความแตกต่างระหว่างมวลและน้ำหนักกันก่อนดีกว่าครับ มวลเป็นสมบัติเฉพาะของวัตถุนั้นๆ และมีค่าเท่ากันเสมอ ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดในจักรวาล ยกตัวอย่างเช่น เด็กชายกมีมวล 60 กิโลกรัมเมื่อยืนอยู่บนโลก ก็จะมีมวล 60 กิโลกรัมเมื่อยืนอยู่บนดวงจันทร์ ส่วนน้ำหนักมีหน่วยเป็นนิวตัน เป็นผลคูณระหว่างมวลและความเร่งที่เกิดจากแรงโน้มถ่วง เช่น โลกของเรามีความเร่ง 9.8 เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง แสดงว่าบนโลกเด็กชายกมีน้ำหนักเท่ากับ 60 กิโลกรัม คูณ 9.8 เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง เท่ากับ 588 นิวตัน และถ้าเด็กชายกไปยืนอยู่บนดวงจันทร์ที่มีความเร่ง เนื่องจากแรงโน้มถ่วงน้อยกว่าโลกประมาณ 6 เท่า หรือ 1.6 เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง ก็จะมีน้ำหนัก 60 กิโลกรัม คูณ 1.6 เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง เท่ากับ 96 นิวตัน เด็กชายกจะมีมวลเท่าเดิมเสมอ ไม่ว่าจะยืนอยู่ณตำแหน่งใดในจักรวาล แต่จะมีน้ำหนักต่างกัน ขึ้นอยู่กับว่าเด็กชายกไปยืนอยู่บนดาวเคราะห์หรือดวงจันทร์ที่มีความเร่งอันเนื่องมาจากแรงโน้มถ่วงเท่าไหร่นะครับ
ถ้าวัตถุมีมวลน้อยแรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อวัตถุนั้นจะมีค่าน้อย วัตถุจึงมีน้ำหนักน้อย ถ้าวัตถุมีมวลมากแรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อวัตถุนั้นจะมีค่ามาก วัตถุจึงมีน้ำหนักมาก
เมื่อวัตถุชิ้นเดียวกันอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางของโลกมากขึ้น แรงดึงดูดของโลกที่กระทำต่อวัตถุนั้นจะยิ่งลดลง เราสามารถวัดน้ำหนักของวัตถุที่เกิดจากแรงโน้มถ่วงของโลกได้ โดยใช้เครื่องชั่งสปริง ซึ่งค่าที่อ่านได้จะเท่ากับขนาดของแรงที่โลกดึงดูดวัตถุ และเป็นน้ำหนักของวัตถุนั่นเอง น้ำหนักของวัตถุจะมีหน่วยเป็นนิวตัน เครื่องชั่งสปริงสำหรับวัดน้ำหนัก จะใช้หลักการยืดของสปริง ซึ่งเป็นผลมาจากการที่โลกดึงดูดวัตถุในแนวดิ่ง ทำให้สปริงยืดออกตามแรงที่โลกกระทำต่อมวลของวัตถุนั้น เครื่องชั่งสปริงแบ่งออกเป็นสองแบบได้แก่ เครื่องชั่งสปริงแบบแขวน เครื่องชั่งสปริงแบบตั้ง
มวลของวัตถุมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุ โดยวัตถุที่มีมวลมากจะเคลื่อนที่ได้ยากกว่าวัตถุที่มีมวลน้อย
เป็นไงบ้างครับนักเรียนหลังจากได้รับชมวิดีโอเสร็จแล้วครูหวังว่านักเรียนคงเข้าใจเนื้อหาแรงโน้มถ่วงของโลกได้มากขึ้นนะครับ อย่าลืมนะครับสิ่งต่างๆที่อยู่บนพื้นโดยไม่ลอยอยู่ในอากาศ เช่นนี้เพราะโลกของเรามีแรงชนิดหนึ่งมากระทำนะครับต่อวัตถุ เราเรียกว่าแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ เมื่อนักเรียนเข้าใจเนื้อหาแล้วคุณครูก็ขอให้นักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 55 นะครับ เรื่องหนูตอบได้เนื้อหามีทั้งหมด 3 ข้อนะครับ ขอให้นักเรียนทำทุกข้อ เมื่อนักเรียนทำเสร็จก็ขอให้นักเรียนถ่ายภาพนะครับ ส่งเข้าในไลน์กลุ่มผู้ปกครอง โดยจัดเก็บภาพลงในอัลบั้มส่งงานวิชาวิทยาศาสตร์ได้โดยตรงนะครับ ก็ขอให้นักเรียนเนี่ยส่งงานของคุณครูให้ครบนะครับ เพราะมันจะเป็นคะแนนกับตัวนักเรียนเองนะครับ สำหรับวันนี้ชั่วโมงวิชาวิทยาศาสตร์ได้หมดเวลาลงแล้วนะครับ ขอนักเรียนห่างไกลจากโควิด -19 นะครับครูขอตัวลาไปก่อน วันนี้สวัสดีครับ